สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันเป็นเสาร์วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เบิ่งมื้อนี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปนะครับ งัวเนื้อบ่นี่ ไปเบิ่งตัวยางเลาะเบิ่งกันนะ งัวเนื้อมันได้กันอยู่ อันใหญ่ๆครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวก
ไปซื้ออันนี่บอกไปซื้อคู่หนึ่ง
ไปเขาต่ออยู่
แม่หมันเป็นแบบก็มันหลงไปเลยซื้อรถ คู่หนึ่งแนวมันขายง่าย
นอนเลยนอนเลย โอ้ยสร้างมานอนลงนี่เนาะ
เบิ่งว่านี่กันนะ ถามแล้วเพิ่นบ่บอก
มันวันนี้ได้หวะซื้อ
งัวงัวบด งัวขาว งัวเท่าบดงัวขาวบด
ให้แล้วก็เสียวกันแล้ว เออให้แล้วเสียว
แม่ลูกครับเนี่ยว่ามานำกัน แม่ลูกค่าจักบาทครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่นอ๋อนะ แม่ลูกลูกผู้ อันนี้คือส่งเปียกเลยนะ แม่ลูกลูกตัวผู้น้องสี่หมื่นสั่นนะ อ๋อ ลูกก็หมื่นกว่า แม่ก็ สูงร้อยสี่สิบห้าเลย ขี้ตมมันเบิ่งเบิ่งเบิ่งขาบ่ถึก เบิ่งขอแข้งขอขาบ่ค่อยถึก งัวเลยบีบ เอา สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ มีเบอร์บ่
กล้อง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 เอาเบอร์โทรนะ ครับพูดจริงใจ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
สามเจ็ดแปดศูนย์
สามเจ็ดแปดศูนย์นะสนใจโทรมาสอบถามแม่ลูกลูกตัวผู้ แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะ
อ่านเนี่ยก็ได้อ่านเนี่ย
นะครับอันเนี่ยสี่หมื่น แม่ลูก ผู้ท่านเป็นใดกันวะ มันเป็นเล่บี้เป็น แม่ลูกลูกแม่เล่บี้ มันใดกันท่านมันใด แม่ลูก แม่
ปล่อยกับบาดจะลงไปไม่ได้ยาก
ครับ ถ้านี่มันตัว
ตัวนี้ก็สิเป็นหลายก็ตัวนั้นอยู่สามปัญหา เท่าไหร่เสนอตัว มันแพงนี่หกพันนั่น เท่าไหร่ราคามัน
ได้กันแล้วสองตัวสามหมื่น
เอาเว้าพอดีมันก็นะอย่าจะเว้าเด่น
สองตัวสามหมื่น
มันก็นั่น
สาว สูงร้อยสามสิบนะสาวสูงร้อยสามสิบนะสองตัว ตัวละหมื่นห้า สองตัวตัวละหมื่นห้านะ มื่อนี้ผู้ชมอะไร เบิ่งกันนะอันนี้ง่วหู ว่าสาวติดหูหน่อยนึง แม่สาวครับ ค่าเจ้าบาทแม่สาว
สองหมื่น
สองหมื่นนะครับ วัวฮินดูบาซินครับ หูกระทบโค้งสร้างออกบาซินหลาย สองหมื่น สูงร้อยสี่สิบบวกนะร้อยสี่สิบห้านะเครื่องดำนะครับ เครื่องดำ
ก็หายใจว่าอะไรครับ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
สามเก้าสี่แปด
สามเก้าสี่แปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามเอาทายางงามเนี่ยนะครับเล็บงามนะครับ โครงสร้างออกเป็นบาซินเหมือนนะนะครับติดหู ลูกเคฟสามหนึ่ง นะครับ แม่เป็นบาซินนะ ลูก เคเอฟสามหนึ่ง
สามสิบสี่นะเสาเสาเสา
ใส่สามสี่ เล่ เล่แม่ลูก เล่แม่ลูก เล่ ลูกบีบ เล่ โอ้ เล่โค้งสร้างใหญ่นี่ร้อย สี่สิบห้าร้อยห้าสิบ แม่นครับนี่ แม่นครับ ของผู้ใด
ของผม
นะครับแม่ลูกค่าเจ้าบาทครับ
สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่ลูกลูกแม่สามเจ็ดนะครับ ร้อยห้าสิบนี่นะครับ โค้งสางไงนะขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับแต่ว่าลูกก็เหมือนลูก กล้ามเนื้อสวยด้วยลูกกันนะครับ ลูกกล้ามเนื้อสวยสวย
ให้พ่อได้
ได้ครับแป๊บนึงนะครับ
เพิ่นให้กันสามหมื่นกว่าเพิ่นบ่ขายให้พ่อนี่ เห็นบ่
เอาสาวหน่อยเจ้าบาทคุณพ่อ
พ่อว่าอยากได้สองหมื่น
สองหมื่น
งานบ่มีตำหนิ
เครื่องดำอยู่
สวยๆนี่
ขอบหมูดำแข้งขาดำเครื่องดำเนาะบามัน
ยังดำอยู่ติดบูด
หนังหนาดีขวัญอยู่บางนังทับครับหนังหนาย่นเลยครับ โครงสร้างใหญ่ ร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบร้อยสามห้าแต่มันนี่
สูงร้อยสามห้าบวก
ครับ ตัวแดงเครื่องดำ คือเบิร์นแห้ง <laughs> ครับ
เอาเบอร์โทรพอไว้
ใส่เบอร์นะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้า
แปดศูนย์หกห้า
แปดศูนย์หกห้านี่ครับสนใจโทรมาสมัครนะครับ
ครับสนใจติดต่อได้
เบิ่งแนวท่าชีวิตงาม สองหมื่นสองหมื่นหนึ่ง
เออห้องสองหมื่นต่อได้อย่างน้อย
ต่อได้นิดนึงนะครับ นะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ เขามาให้เก้าพันสามร้อย
สาม
ว่าเดี๋ยวเก้าสิบห้าร้อยนี่ สิบเก้าห้าร้อยขากันว่าหลายซ้ำ
เป็นต่อราคากันอยู่ สามเจ็ด
ขายแม่นไว้หันสองสามหมื่น สาม
อืม เป็นจะได้กัน โครงสร้างใหญ่เลย แม่ลูกลูกแม่
หาแม่ลูก
สามสิบเจ็ด สามเจ็ดสามเจ็ด เป็นยังต้องต่อราคากันอยู่ได้ ต่อมันใหญ่หรือ ครับ ดีใหญ่โครงสร้างมันใหญ่นะตัว
เลยเท่า เบิดและบ่
ใหญ่แห้ง
มาดูมันเต็มมันเต็ม
ผมส่งมัน
ใหญ่คักแหล้วนี่
มีคน มีคนมาต่อหลายคนอยู่ เพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่ เบิ่งแอดมินกำลังเล็งอยู่ เบิ่งแม่นอยู่นะ โอ้ สาวหน่อยเพิ่นไปส่งมันเนาะ ครับ หน้าจอหมุนขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องครับ สาวน้อยสาวน้อย แม่นไหมครับ สองสาว
สองพุ่นสาวหนึ่งอยู่ข้างกันจ้ะ
พุ่นตัวพุ่นอยู่มั้งครับ
จ้ะ
สามสาว
สามสาว
อันนี้โล้นขุดเขาค่าจักบาทครับตัวนี้
อันนี้ห้องสิบห้าห้าร้อย
หมื่นห้าพันห้าร้อยครับหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสูงร้อยสามสิบเลย น้องเพิ่นจักบาทครับ
ตัวนี้หมื่นสี่
หมื่นสี่ห้าร้อยพี่น้องเอาตัวนี้หมื่นสี่ห้าร้อย ตัวแดงดีนะ มีเขาเนี่ยเอาเครื่องดำนะครับ เครื่องดำแข้งขาดีนะครับ นั่งนี่ติดมีติดหูมาหน่อยนึงนะครับ เครื่องดำนะครับ สูงแต่ร้อยสามทั้งสองตัวนะครับแต่ร้อยสามทั้งสองตัว ตัวพุ่นจักบาทครับ เศร้าหาใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
สามศูนย์ห้าเก้า
สามศูนย์ห้าเก้านะครับสนใจโทรมาสอบถามเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะเศร้าหาตัวนั้นนะครับเบิ่งขึ้นมา ครับ บานะครับ สองหมื่นห้าพันสมัยเราเปิดไว้นะครับใหญ่วะ ร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบบวกมีอ่างหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นงัวออกอ่างอ่างเครื่องดำๆนะครับ สาวห้าสาวห้า ครับ สองหมื่นห้าพันนะสัน นมซีนมดีนะครับ ขอบหูดีนะครับจมูกสวยนะครับ หนังหนาย่นนะครับ ครับ นะครับ สาวห้าสาวห้า สาวกว่า
หมื่นกว่ากับนี้
ครับ เบิ่งนะครับ หนังกล้ามเนื้อสวยนะครับ เนื้อดีนะครับ กล้ามเนื้อดีนะครับโครงสร้างใหญ่กล้ามเนื้อสวยนะครับ เมื่อนี้นะครับ บางคนก็หัวแต่ได้เงินหมื่นเนี่ยหัวแต่เบิกได้ <laughs> นะครับ